เปิดตำนานที่เป็นปริศนาและลึกลับที่เกี่ยวกับการค้นพบโลงศพลอยฟ้า ซึ่งเป็นสุสานแขวนอยู่ในถ้ำของจีนทำให้เราได้เห็นว่ามีความหลอนๆและความสับสนในวัฒนธรรมและประเพณีของชาวโบราณที่นี่มาดูกันว่ามีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราไม่สามารถเข้าใจได้อย่างเต็มที่ ในปี 2558 ชาวจีนได้พบกับสุสานโลงศพแขวนอย่างแปลกๆ ในถ้ำบนเขาในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งมีจำนวน 131 โลงศพที่แขวนอยู่บนหน้าผาหรือถ้ำมีขนาดใหญ่และสูงมาก จนได้รับการเรียกว่าเป็นสุสานโลงศพแขวนใหญ่ที่สุดในจีนแผ่นดินใหญ่ ทำให้คนในพื้นที่และคนรู้จักกันได้สร้างความฮือฮาและความสนใจมากๆ โลงศพไม้เหล่านี้ถูกฝังอยู่ในถ้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือในหินธรรมชาติบนหน้าผา ซึ่งนักโบราณคดีกล่าวว่าสุสานโลงศพแขวนเหล่านี้มีอายุกว่า 1,200 ปี และเจ้าของสุสานคือชาวโปชนเผ่าพื้นเมืองโบราณทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนภายในโลงศพเต็มไปด้วยเศษผ้ากระดูกและเครื่องปั้นดินเผาทำให้เราได้เห็นถึงวัฒนธรรมและประเพณีของชาวโบราณในประเทศจีน แต่นี่ไม่ใช่สุสานโลงศพแขวนเดียวที่พบในจีน มีรายงานการค้นพบหลายพื้นที่ ซึ่งมีโลงศพแขวนอยู่ในหุบเขาหลายแห่งมีการพบโลงศพแขวนในหลายมณฑล เช่นมณฑลเสฉวน มณฑลกุ้ยโจว และมณฑลกวางสีทำให้เราได้เห็นว่าประเพณีนี้เป็นประเพณีที่มีอยู่ตั้งแต่เมื่อก่อน และมีการเลี้ยงดูและคุ้มครองโลงศพเหล่านี้ด้วย ในปี 2560 มีการค้นพบโลงศพแขวนอีกในภูเขาหลงหูมณฑลเจียงซี ซึ่งมีลักษณะเป็นโลงศพไม้วางอยู่บนหน้าผาหินสูงชัน ซึ่งเป็นของกลุ่มชนโบราณที่อาศัยอยู่ในภูมิภาคนี้เมื่อกว่า 2,000 ปีก่อนทำให้เราได้เห็นว่าประเพณีนี้มีอยู่ตั้งแต่เมื่อหลายยุคก่อน โลงศพเหล่านี้มีรูปทรงต่างๆ มีทั้งอยู่ในรอยแยกบนหน้าผาวางบนเสาไม้ หรือวางบนพื้นที่สี่เหลี่ยมที่เจาะไว้บนหน้าผา หรือวางซ้อนกันสูงในถ้ำทำให้เรียกว่าโลงศพลอยฟ้า ซึ่งเป็นชื่อที่น่าสนใจและเป็นปริศนา โลงศพแขวนมักจะวางอยู่บนคานหรือเสาไม้ที่ยื่นออกมาจากหน้าผาหรือวางบนหินธรรมชาติ ซึ่งมีเชื้อชอบว่าจะช่วยป้องกันสัตว์ร้ายและคุ้มครองดวงวิญญาณให้พ้นภัยชั่วนิรันดร์ทำให้เราได้เห็นว่ามีความเชื่อและประเพณีที่ลึกลับในวัฒนธรรมของชาวโบราณ แต่ปริศนาก็ยังคงอยู่ เพราะยังไม่มีเหตุผลที่ชัดเจนว่าทำไมชาวโบราณจึงเลือกที่จะฝังศพบรรพบุรุษในถ้ำและวิธีการเคลื่อนย้ายศพเหล่านี้ยังคงเป็นปริศนาทำให้เราได้เห็นว่ามีความสับสนและความลึกลับในวัฒนธรรมของชาวโบราณ สุสานโลงศพแขวนเหล่านี้ยังคงเป็นปริศนาและลึกลับทำให้เราได้เห็นว่ามีความหลอนๆและความสนใจในวัฒนธรรมและประเพณีของชาวโบราณทำให้เราได้เข้าใจว่ามีความหลากหลายและความลึกลับในวัฒนธรรมของชาวโบราณในประเทศจีน เชื่อว่าคุณจะได้รับความสนุกสนานและเข้าใจเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเพณีและวัฒนธรรมของชาวโบราณในจีนทำให้เราได้เห็นว่ามีความหลากหลายและความลึกลับในวัฒนธรรมของชาวโบราณในประเทศจีน คำถามที่อาจจะเกิดขึ้น ทำไมชาวโบราณจึงเลือกที่จะฝังศพบรรพบุรุษในถ้ำ มีเหตุผลอะไรให้เกิดประเพณีนี้ วิธีการเคลื่อนย้ายศพเหล่านี้คืออะไร มีเทคนิคหรือเคล็ดลับอะไรในการวางโลงศพแขวน ความเชื่อและประเพณีเหล่านี้มีผลกระทบต่อวัฒนธรรมและสังคมของชาวโบราณอย่างไร อยากให้คุณเข้ามาฝากความคิดเห็นและเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้มาพูดคุยกันเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเพณีและวัฒนธรรมของชาวโบราณในจีนทำให้เราได้เข้าใจเพิ่มเติมและเป็นความรู้ใหม่ๆ